เนี่ยนะ เฮ้ยอะไรวะนู่น
โอ้
ไม่
อะไรวะ
กี่ตัวนะ3 ตัวนู่นน่ะ โอ
ลิงนั่นเล้ย
ยเห็นตื้อๆนึกว่าปลาเก๋า
โอ้มันหลายตัวนี่เองลิงลุมแดก
เออ
เดี๋ยวลิงลุมกินมาเลย ลุมกินโต๊ะเลย
รุมกินตัว เก๋าวะทางนั้นเก๋าวะ โยกคือแต่น้อยหงายหลังนะแม่ หงายหลังได้หงายหลังได้ เก๋า เก๋าเก๋า ผัดกับข้าวครับ ร่องน้ำอะไร ครับตอนนี้เรามาถึงที่ถึงหมายกั้นแล้วครับอ้าวเอาอะไรมา
โอ ย อะไรมาเนี่ย ปลานิลทะเล
โอ้ยฮัลโหล
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เนี่ย แจ๋วแจ๋วโอ้โห
ใส่ห่อเลยใส่ห่อ เอาไปปล่อย
โอ้ยอะไรวะเผื่อแป๊บแป๊บเอามาลงแล้วครับ
ไป
สู่พระเจ้านะเด้
เว้ยคง
สมาธิยานมาเด้
มันสิย่าน
เดี๋ยวบอกที่หลังนั่งขวาไว้กลับมาฝั่งนี้นะ
อะไรครับ มาลุ้นกันบ่ยานกับบ่ยาน
อืม
เล็กหรือปลาใหญ่อะมองยากยาก
มันใหญ่
คันมันใหญ่เนาะ
มันใหญ่
แต่มันอ่อนไปอยู่เนาะ
อยู่โหเนี่ย
ที่เราโดนปลาใหญ่นะไม่ใช่ฮะเอาละเว้ยนะเดเว้ย
อยู่แล้วอยู่ตะกั่วอยู่อะไรวะเนี่ย
อยู่อ่ะ
อยู่
อยู่
ขาวมาแล้วขาวมาแล้ว
ไม่กระลิงแน่เลยมั้ง
3 ตัวนุ่น
โอ้ ใจคอมึงวะ
1 2 3นับจำนวนนะ ไปกับข้าวครับ เจ้าตัวน่ะเดเจ้าขาวขาว นี่มีเก่าความ เหลืองเก่าเขาก็ตัวน้อยเดี๋ยววะ
เดี๋ยวจังว่า
มักแต่ของน้อยป่ะเจ้า
มาของน้อย
มักของน้อย วางเนื้อวางตกน้ำมาเลย วางขนาดแล้วตกน้ำ
กันไปแล้วมิว
ตกน้ำวางโอ้ยปลาบ่ได้คันก็ตกน้ำเซ้ย เราจะขังไว้เพื่อประคองให้มันเป็นของสด
เอาของไปล้างมือ
กระป๋องเอานะไหม นะเด้กระป๋องไอ้นี่ไหม
เทลงกันเลยเอากระป๋อง
เทร่วมกันกระป๋องใส่น้ำจุ่มน้ำ อย่างเงี้ยเราเอามา กี่ตัวเนี่ยกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
1 2 3 4 5โอ้ยชนะ เขาบอกชนะ แชมป์ป่ารวม5ตัวท้ายไงแต่ว่า ตัวน้อยสุด
เดี๋ยว
ว่า5ตัวตัวท้ายกูดิ ลูกมัน
เหลือช้าๆหน่อยนะเหลืออีกตางนะ ซาบิกิเรา6ตานะ บรรยากาศ
สุดยอด ตัวที่หนึ่ง
ปลากับข้าวครับกับข้าว จักตัวจักตัว
เย็น
น้ำ27 28 เมตร ยัง เอาขาวมาแล้ว เอาขาวมาแล้ว1 2 3มากับข้าวครับกับข้าว มักน้อยไว้นะเด้ เป็นไงข้างหลัง พอได้พ่วงน้ำเพิ่นไป บ่ กับบรรยากาศปลากับข้าว เฮ้ย1 2 3เอา
โอ้อยากอายเขาเลยเนาะขึ้นมาเนี่ย รอชมรอชมครับ
รอชมครับ
หนึ่งตัว
มาแล้วขาว
เอาสองตัวอยู่
สองตัว
สองตัวอยู่สองตัวอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรนะ
โอ้อะไรวะนะ
1 2 3 4
อะไรมึงไงพี่
ดูเอ๋ครับดูเอ๋เรากี่ตัวไม่รู้นี่ โอ้มาเป็นพวงเลยนุ่น กี่ตัวไม่รู้มีปลาเก๋าด้วยนะ
3 คน
มีปลาเก๋าด้วย1 2 3 4ปลาเก๋าด้วยโอ้ เอานาเดียขึ้นมาเจ้า กินเหรอของผมกินเหรอ
เรียนมันอยู่เลย
โอ้ยบ่ได้ใส่หน้าอกเว้ย อยู่บ่อยู่บ่ โอ้ยบ่ปั่นบ่ได้ action เลยวะ ปลาเก๋าเก๋า กินแล้วครับไม่นี่ก็กินแล้ว คุณปลาเก๋า ไม่นี่กินแล้วเดี๋ยวปั่นกันด้วยครับ ไงบ่ เก๋าปะ ตื้อๆปะ
เก๋าแน่นอน
เก๋าเหรอ เก๋าคือขาวอ่ะ บ่แม่น หางบวง ไม่กินแล้วนี่ ไอ้ลิงวะ ว่าแล้ว ไอ้ลิง
ลิงเหรอ สีสวยนะลายมันสวย
กับข้าวปลากับข้าว ลงก้อนหมู น้ำ27 เมตร28 เมตร ชายล่องน้ำ เก๋าไปเก๋า ไม่เก๋าหางบ่วงอะ หางบ่วงอะ หางบ่วงกับเหลือง โอ้ไซส์นี้โอเคอยู่ ปากบานเพ้อเวอร์ ทอดกรอบๆสดน้ำเนาะนาเดเนาะ หางบ่วง
ลิงตัวเดียวนี่นะ เกี่ยวข้างเลยไม่แดกไม่แดก
เกี่ยวข้าง เนี่ยนะ นี่อะไรวะนู่น
โอ้
ไม่
อะไรวะ
กี่ตัวนะ3 ตัวนู่นน่ะ โอ
ลิงนั่นเล้ย
ยเห็นตื้อๆนึกว่าปลาเก๋า
โอ้มันหลายตัวนี่เองลิงลุมแดก ดูสิ เดี๋ยวลิงลุมกินมาเลย ลุมกินโต๊ะเลย
ลงกินตัว เก๋าวะทางนั้นเก๋าวะ โยกคือน้อยหงายหลังนะแม่ หงายหลังได้หงายหลังได้ เก๋า เก๋าเก๋า ปลากับข้าวครับ ร่องน้ำอะไรมีแต่ตัวเล็กๆกับปลา โอ้ย มาอยู่อะไรร่องน้ำเนี่ยนกกระลิงเนี่ย น้ำตั้ง27 28 เมตร เออ คือดียืนนะวะเนี่ย เนี่ย ปลาอะไร เก๋าไม่เก๋า เก๋าไม่เก๋า เก๋าประมาณเนี่ยน้ำ25 26 เมตรเลยน้ำ กำลังตกเลย ฮะ เก๋าเก๋าเก๋า เก๋าเก๋า เก๋ากาลิง
สวยสวย
ใส่อย่างงี้ดิ เดี๋ยว ออกเล่นน้ำมันตัว ก็ค่อยเล่นนะวะ น้ำลึกอยู่เด้ น้ำมันสู ใจเย็นมันเป็นสปิกีนี่น่ะ เดี๋ยวมันแลนออกได้เอ้ยผิดคิววะ ไม่สู้ด้วยไม่สู้ด้วย
สู้ด้วยเว้ย
ฮะมันโว้ย รุดหรือขาด ไปแล้วรุด
ไอ้เหี้ยมันสอยแท้ๆแล้ว
เอ้ย ไม่อยากเจอเลยอัดเอาอัดเอาเนาะ ปล่อยมันแลนเนี่ยกับบ่แลนหน่อย โอ้ยดึงซัวเบลล่าบ่ ล่าบ่ฮะเบลล่าบ่
บ่
โอ้เสียดายเถอะวะ เว้ยเราปล่อยสายครับ ปล่อย1 2 3เดี๋ยวครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า นะครับ เงียบบ่ รู้แล้ววะ รู้แล้ววะ โอ้ยปล่อยตัวป่า เก๋าเลย เก๋าเก๋าเก๋า เก๋าเก๋าเก๋า ขาวขาว หางบ่วงอะไรเงี้ย ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ขนาดนี้แหละกำลังดียังไม่แรงเท่าไหร่ อย่างนี้วิ่งได้อยู่ ไปนิ่นได้มื้อเช้าเด้
<laughs> ปลานิลทะเลด้วยเว้ย
มีปลานิ่น ใน เป็นเมืองข้างหลังคนร้อยเอา
เขาบอกหอยเม่นนี่มันกินได้ไหมไต่
ได้อยู่ครับ
เขาบอกอะไรมันเป็นอะไรเจลาตินอะไร
นี่
เหลือง
เก๋าปลาเก๋าปลาเก๋า
ใช่ไหม
ครับ
เจลาตินเหลืองๆในตัวมันเขาบอกมันต้องตัด
งับมือได้ ครับ สอยสอยสอย
ตายยัง
ตายแล้ว
ตายดียังล่ะ
ดีแล้วเนี่ยไม่ดีแล้วเนี่ย
ระวังนะนี่นะ ระวังผม
เดี๋ยวสะบัดเลยล่ะ
เดี๋ยวตาย
มาแล้ว
ตัวล่างมันดิ้นเฉย ไม่ได้ดูกระตุกกระตุก
เอามาแม่ปลาเนี่ยหัน ใส่มันเบิด
ไปโอ้น้องอ้อม อ้อม
เอา ใส่ งาน
ปลาแค่นี้นะ
งานพวกเรานะครับวันนี้นะครับ พอได้ค่ากับข้าวนะครับเป็นกับข้าว ก็จะเป็นหมึกนะครับ ครับหาปลากลับบ้านทำกับข้าว พอได้กินครับนะครับพอได้สนุกกันใหม่ นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนี่ครับปลากับข้าวนะครับสนุกสนุกกัน นะครับ